นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้น อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเขา ต้นเป็นเด็กที่เงียบขรึม และมักจะชอบอยู่คนเดียว วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน ต้นเดินกลับบ้านผ่านสวนสาธารณะที่เงียบเหงา อยู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงครางเบาๆจากพุ่มไม้ ต้นเดินเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัย และพบกับลูกหมาตัวหนึ่งที่นอนตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ มันดูสกปรกและผอมบาง ต้นรู้สึกสงสารลูกหมาตัวนั้น และคิดว่า เอ มันถูกทิ้งหรือเปล่านะ ต้นตัดสินใจพามันกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน ต้นพยายามดูแลลูกหมาอย่างดีที่สุด เขาให้ข้าวและนม พร้อมกับอาบน้ำให้มัน พออาบน้ำและทำความสะอาดเสร็จ ต้นก็มองเห็นว่าลูกหมาตัวนี้มีขาข้างหนึ่งที่ผิดปกติ มันเดินไม่สะดวกและล้มอยู่บ่อยๆ เจ้าเดินไม่ดีเลยนะ ต้นพูดเบาๆ แต่มือของเขากลับลูบหัวมันอย่างอ่อนโยน วันเวลาผ่านไป ต้นกับเจ้าลูกหมาเริ่มสนิทกันมากขึ้น เขาตั้งชื่อมันว่า เจ้าด่าง แม้ว่าเจ้าด่างจะเดินไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่น แต่มันก็ซื่อสัตย์และรักต้นเสมอ ต้นเองก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เขาเริ่มยิ้มและหัวเราะมากขึ้น และไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป มีอยู่วันหนึ่ง ต้นพาเจ้าด่างไปวิ่งเล่นในสวนสาธารณะ แต่แล้วต้นก็เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งมองเจ้าด่างแล้วหัวเราะ เฮ้ย ทำไมหมาของนายเดินกระเพกอะ หนึ่งในเด็กๆพูดเยาะเย้ย ต้นรู้สึกเศร้า แต่เมื่อมองเจ้าด่างที่ยังคงส่ายหางอย่างมีความสุข เขาก็ยิ้มออกมา ไม่เป็นไรหรอก แม้เจ้าด่างจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เด็กๆค่อยเงียบสงบลง และเริ่มเห็นความรักที่ต้นมีต่อเจ้าด่าง มิตรภาพที่แท้จริงไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ต้นพูดพร้อมลูบหัวเจ้าด่างที่นอนอยู่ข้างๆเขา จากวันนั้น ต้นและเจ้าด่างก็ยังคงเล่นและผจญภัยไปด้วยกัน ไม่ว่าขาของเจ้าด่างจะเป็นอย่างไร มิตรภาพของพวกเขาก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็เห็นว่าความรักและการยอมรับกันและกันในทุกข้อบกพร่องสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบใดๆ เหมือนกับต้นและเจ้าด่างที่มีกันและกัน